ขั้นตอนที่ 1 พิมพ์ไปใน Google ว่า Optifine แล้วก็มาที่ดาวน์โหลด จากนั้นกด Show All Version และให้เลือกเวอร์ชันที่เราต้องการ แล้วกด Skip แล้วกดดาวน์โหลดอีกครั้ง พอดาวน์โหลดเสร็จก็ให้เรากด Open แล้วกด Install ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราโหลด Optifine มาแล้วก็ให้เราเข้ามาในหน้า Launcher ของตัว Minecraft แล้วก็กดมาตรงเลือกเวอร์ชัน คลิกเลือกอันนี้เลย เสร็จแล้วให้เราทำการไปดาวน์โหลด shader มา ซึ่ง shader มันก็จะมาในรูปแบบของไฟล์ zip นะครับผม เสร็จแล้วให้เราเปิดเกม Minecraft ขึ้นมากดคำว่า Option Video Setting และ Shader เสร็จแล้วมาที่ Shader Folder แล้วก็ให้เราทำการลาก Shader ที่เราโหลดมาเข้าไปในไฟล์ที่เราเพิ่งเปิดมาเมื่อกี้นะครับ พอกลับไปดูที่ Minecraft ตอนนี้มันก็จะมีคำว่า Shader ขึ้นมาแล้ว